กับผม ในนามของประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการและคณะกรรมการทุกท่าน ให้ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ดรปิติวีระเศรษฐ์ ได้ทำพิธีให้โอวาท และปล่อยรถอาสาฟื้นฟูของ คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาของโครงการณโอกาสนี้ครับ
เราทุกคน ได้เห็นมาแล้วนะฮะในปีที่ผ่านมา ว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้น เมื่อ ปีที่แล้วสร้างความเสียหายให้กับประเทศให้กับประชาชน ในวงกว้างนะครับเมื่อรัฐบาลได้ ตั้งงบประมาณในการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะยิ่งทางด้านวิศวกรรมนะครับเราเป็นมหาลัยแห่งเดียว นะฮะที่ได้ ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณมานะครับโครงการนี้มีระยะเวลาเพียงสองเดือนนะครับฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนนะฮะเจ็ดจังหวัด ที่จะต้องไปดำเนินการนะครับ มี กรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทรานครปฐมแล้วก็สมุทรสาครนะครับก็ล้วนแต่เป็นปัญหาที่เป็นเป็นจังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะครับขอให้ทุกท่านดำเนินภารกิจ และกลับมาโดยปลอดภัยทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
สี รุ้งที่ฉันเดินตาม
กลัวเธอเดินเปียกฝน
กลัวเธอเดินเปียกฝน
กลัวฉันก็เดินเปียกฝน
กลัวเธอก็เดินเปียกฝน
ถนนที่มีเรา
แค่สองคน ความรู้สึกหลั่งล้น
ท่วมใจ สีรุ้งที่ดูงดงาม สีรุ้งที่ดูชื่นบาน สีรุ้งที่มีสีคราม